สวัสดีครับ วันนี้ผมป๋าแมนนะครับ จะพาท่านมารีวิวรถแบบ SUV ขนาดใหญ่นะครับนี่คือเจ้า Mercedes-Benz GLE 350 de 4MATIC Exclusive ครับ เอาละครับมาดูรอบคันกันก่อนนะครับ ดีไซน์ของรถคันนี้ครับเห็นได้ชัดฮะว่ามีความบึกบึนฮะแล้วก็มีความใหญ่เน้นเลยนะครับ ด้านหน้าจะไม่มีกล้องหน้านะครับรถรุ่นนี้จะไม่ใช่เป็น 360 องศาจะมีแต่เฉพาะกล้องหลังครับหน้ากระจังเห็นได้ชัดว่าเป็นทรงของ SUV เขานะฮะจะมีปีกตรงนี้ ด้านนี้จะเป็นตันนะฮะและตรงนี้จะมีช่องระบายอากาศนะฮะตรงกลาง นะครับ ตรงนี้มีการตกแต่งด้วยโครเมียมครับ ดูมีความหรูหราฮะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะฮะเสียงถัดขึ้นมาฮะ จะเป็นไฟครับ LED High Performance ครับ จะเป็น Multi Beam LED ครับ จะมีเส้น Daytime Running ครับ เป็นรูปตัว L คว่ำนะครับ 2 อันเรียงกันอยู่นะครับสำหรับล้อและยางนะครับ ยางเป็นขนาด 275 50 R20 ครับ ล้อก็จะมีความเรียบหรูดูดีเลยครับ ขอบ 20 นะยางเป็น Michelin Latitude Sport 3 ครับ ซึ่งก็ให้ความบึกบึนสำหรับรถออฟโรดนี่เหมาะสมนะครับ แน่นอนฮะ รถ SUV ก็ต้องมีบันไดครับ ซึ่งจะเป็นอลูมิเนียมฮะ พร้อมปุ่มยางครับ กันลื่นฮะ ตลอดหน้าถึงหลังเลยครับ ด้านข้างฮะ มากับกระจกมองข้างอันใหญ่เลยครับ มาพร้อมกับไฟส่องพื้นครับ เป็น Welcome Light นะฮะที่จะส่องพื้นในยามค่ำคืนครับเวลาเราเปิดประตูนะครับเป็นโลโก้ Mercedes-Benz ครับและด้านนี้ก็จะมีตัว Blind Spot Warning ให้ครับ ตรงนี้ครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ด้านบนฮะเป็น rack อลูมิเนียมด้านนะครับ สวยงามเลยครับ แข็งแรงฮะเอาไว้บรรทุกสัมภาระเพิ่มได้บนหลังคาอีกนะครับ มาถึงที่เติมน้ำมันครับ รถรุ่นนี้เป็นรถดีเซลครับ มีที่เติมน้ำมันดีเซลอยู่ด้านขวานะครับ พร้อมกับที่เติมสาร AdBlue ครับมาร่วมกันกับดีเซลของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับยางและล้อด้านหลังครับมีขนาดเท่ากับล้อหน้าครับนี่คือขนาด 275 50 R20 นั่นเองครับไฟท้ายนะครับเป็นสาการออกแบบใหม่นะครับทั้ง E-Class ใหม่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับจะมีโปรเจคเตอร์นะครับอยู่ด้านในจะเป็น LED ส่องสว่างได้อย่างสวยงามครับสำหรับการตกแต่งด้านล่างนี้นะครับจะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีท่อโครเมียม2ด้านนะครับซึ่งจะเป็นท่อหล่อครับอันนี้จะตันนะฮะจะไม่ใช่ท่อจริงนะครับท่อจริงจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับจะเป็นท่อแท้จริงอยู่ด้านใต้หลบไปฮะสำหรับฝาท้ายนะครับก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่3นะครับและแน่นอนครับมีกล้องฮะกล้องถอยนี่ซ่อนอยู่ในนี้นะฮะเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บมันก็จะ pop up ออกมาครับเราไปดูด้านในกันเลยครับ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าฮะ ซึ่งเปิดได้อย่างกว้างขวางนะครับ ด้านในกว้างมากๆครับ มีความจุก็พันกว่าลิตรเลยนะครับ มีที่บังนะฮะสิ่งของนะครับ สามารถดึงมาได้ครับนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ไว้ฟิวส์นะฮะแผงฟิวส์ต่างๆ เครื่องมือนะครับสำหรับการเปิดฝาท้ายนะครับ ก็สามารถทำได้หลายวิธีครับ วิธีแรกก็คือการกดปุ่มที่รีโมทนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะฮะกดไปก็เปิดกดแช่นิดนึงนะครับ จะมีเสียงเตือนด้วยนะฮะ และสามารถกดปิดได้ครับ นี่ กดแช่หรือหยุดก็ไม่เป็นไรนะครับ และอีกวิธีหนึ่งครับก็คือการคลิกเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งของ Mercedes-Benz นี่ง่ายนะครับ คือทำได้อย่าง ไม่ต้องลุ้นนะฮะ และแตะปิดก็ได้นะครับ ไม่ต้องลุ้นนะฮะ และแน่นอนครับ สามารถ เปิดจาก ปุ่มภายในรถก็ได้นะครับ ตรงประตู และปิดก็คือปุ่มนี้นะฮะปุ่มนี้ก็ปิดปกติ อันนี้ก็ปิดและล็อกนะครับ เดี๋ยวจะมาดูด้านหลังกันครับ เริ่มจากแผงประตูฮะ แผงประตูก็จะ สวยงามครับ เป็นลายไม้นะครับ แล้วก็มี ambient light ครับ แล้วก็มีม่านฮะ ตรงนี้ม่านก็สามารถปรับด้วยไฟฟ้าครับ กด 1 นะครับ ม่านก็จะลง และกดอีก step หนึ่งนะครับ กระจกก็จะลงครับ มาดูด้านในครับ เบาะสามารถพับได้นะครับ เรียบมาได้เลยนะฮะ โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ คลายล็อกตรงนี้ เบาะก็จะพับเรียบมาได้นะครับ เดี๋ยวลองนั่งดูครับ กว้างฮะ เบาะ นั่งสบาย โอ้โห ศีรษะนี่ headroom นี่เหลือบานมาก มี armrest ให้นะครับ พร้อมกับที่วางแก้วนะครับ นุ่มนวลฮะ นั่งสบายๆฮะ3คนนี่ สบายมากนะครับ ด้านหลังนะมีแอร์ให้ 2 จุดนะครับ แยกซ้ายขวานะครับ ปิดเปิดได้นะฮะ มีที่วางของเล็กๆตรงนี้ครับ และด้านล่างฮะเป็นลิ้นชักครับ ดันออกมาได้นะฮะ มีให้เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ 2 จุดครับ เป็น USB-C ครับก็สะดวกสบายครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีเน็ตให้นะครับ ใส่ของได้ ก็ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายครับสำหรับด้านซ้ายของรถนะครับ ก็จะเป็นที่เติมไฟฟ้าครับ สามารถเปิดตรงนี้ได้ครับ เป็นหัวแบบ Type 2 ครับ ก็เป็นมาตรฐานนะฮะ แล้วก็จะมีตัวสติ๊กเกอร์นะฮะบอกการทำงานนะครับ การใช้งานการชาร์จ ว่า 1 2 3 ทำไงบ้างครับ มาดูที่คนขับบ้างครับ ประตูหน้าเช่นเดียวกันฮะ จะเป็น trim ลายไม้ครับ มี trim เป็นอลูมิเนียมด้านเส้นนะครับ พร้อมกับ Ambient Light นะฮะ และตรงนี้เป็น Power Window ครับ มีล็อกเด็กด้านหลังครับ แล้วก็สามารถเปิดหน้าต่างด้านหลังครับพร้อมม่านได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็การปิดเปิด กระจกมองข้างครับ นี่ฮะสามารถพับได้ครับ สามารถเปิดได้จากตรงนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าครับ ที่สามารถตั้ง memory ได้ถึง 3 คนเลยครับ และตรงนี้จะเป็นปุ่มที่ปรับเบาะด้านข้างครับ ด้านข้างคนขับนะครับ สามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะเป็นเครื่องเสียงนะครับ แต่รถรุ่นนี้ยังไม่ได้เป็นรุ่นท็อปนะฮะจาก Burmester นะครับ มาดูด้านล่างนิดนึงฮะ ด้านล่างก็จะเป็นที่เปิดฝาท้ายครับ ไฟฟ้าจากในรถตรงนี้นี่เองนะครับ นี่ขึ้นในรถครับ โอ้โห ดูความอลังการนะครับ ใหญ่โตนะฮะ เบาะมีด้านหลังให้ด้วยนะฮะ มาดูด้านข้างนี้ก่อนครับ ด้านข้างนี่คือปุ่มควบคุมไฟหน้าครับ ตรงนี้เป็นการปรับ auto นะครับ และตรงนี้เป็นการ dim ไฟหน้าปัด ตรงนี้เป็นไฟ fog lamp ครับ และตรงนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าฮะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ก็เป็นมาตรฐานของ Mercedes-Benz นะครับ สามารถขึ้น ลง เข้า และออกได้ครับ เป็นด้วยไฟฟ้าครับ ด้านหลังมี paddle shift นะฮะ เป็นโลหะสีดำตรงนี้ครับ บวกและลบนะฮะ ตรงนี้เป็นก้านเกียร์ครับ ขึ้น ถอยหลัง ลง เดินหน้านะครับ และกดก็คือ P Park นั่นเองครับ ส่วนก้านด้านซ้ายก็จะเป็นควบคุมที่ปัดน้ำฝน และการ dim ไฟหน้าครับ สำหรับการควบคุมด้านขวาฮะ จะเป็นการควบคุม Cruise Control ครับ และตรงนี้ก็จะเป็น Touchpad นะฮะที่ควบคุมจอจาก ด้านขวานี่ครับ จอขวานี่ครับ นะฮะสามารถควบคุมซ้ายขวานะครับ และลงล่างได้นะครับ เป็น Navigation นะครับ หลายๆอย่างครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Back นะครับ ก็สามารถเลื่อนได้อีกนะครับ วิทยุสื่อบันเทิง รูปแบบหน้าจอการบริการนะครับ และตรงนี้ก็ Home ครับสำหรับด้านซ้ายนะครับ จะเป็นการควบคุมเครื่องเสียงครับ ก็สามารถควบคุมจอด้านข้างนี่ฮะได้เลยนะครับนี่ฮะ ซ้ายขวานะครับ ระบบนำทางโทรศัพท์ต่างๆนะครับ ควบคุมได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น volume นะฮะเปิด volume นะฮะ การรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นะครับ การสั่งการด้วยเสียงครับ ซึ่งสามารถสั่งได้เป็นระบบ MBUX นะครับ สามารถสั่งด้วยเสียงได้นะครับ เช่น เดี๋ยวผมจะสั่งให้ดูนะครับ Hey Mercedes
How may I help you?
set the station to 95.5 FM.
มาแล้วครับนี่นะครับเปลี่ยนช่องให้เราด้วยเสียงดูหน้าจอกันบ้างครับหน้าจอนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับนั่นคือจอติดกัน2จอฮะยาวตลอดครับ เป็นจอแนว 16:9 นะครับ ซึ่งก็สามารถควบคุมได้จากตัว Touchpad ตรงนี้นะครับ มีที่วางมือนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนได้ตรงนี้ครับ จอก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการครับส่วนตัวแอร์ครับระบบแอร์จะเป็น4ช่องแบบสี่เหลี่ยมครับซึ่งถ้าคุ้นตาก็จะเป็นวงกลมแบบไอพ่นนะครับอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมหน้าปัดนะครับเป็น soft touch ครับ นุ่มนวลฮะถัดลงมาเป็นการควบคุมแอร์ครับถัดลงมาเป็นที่ใส่ของครับ นี่สามารถดันไปได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวชาร์จ USB-C ครับ2อันนะครับตรงนี้นะฮะเป็นที่วางแก้วครับตรงนี้เป็นที่วางของนะฮะมี ambient light นะครับเล็กๆอยู่ด้านในครับถัดมาเป็น touchpad ครับ ที่จะ นี่จะเป็น volume ฮะ และปิดเปิดเครื่องเสียงได้นะครับ ถัดมาเป็น Navi นะฮะ และ Radio Media นะครับแล้วก็ telephone ตรงนี้นะฮะ ถัดมาด้านนี้เป็น Dynamic ครับการปรับโหมดการขับต่างๆครับอยู่ตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้เป็นกล้องหลังครับสามารถปรับมุมได้นะฮะว่าจะเลือกมุมไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น Car Setting นะครับและอันนี้ก็เป็น Favorite ครับตรงนี้เป็นรูสำหรับ วางกุญแจรถได้นะครับ ถัดมาฮะเป็น ที่ใส่ของครับก็จะมี USB ให้อีก1ช่องตรงนี้ครับ USB-C ครับ มาดูเก๊ะด้านหน้ารถเป็นยังไงครับ เปิดมาใหญ่พอสมควรครับ ด้านบนเป็น ที่บังแดดฮะมีไฟและกระจกให้นะครับ ไฟเก๋งนะครับอ่านหนังสือนะฮะ ก็ จะเป็นสี ออกเหลืองนิดนึงนะครับก็จะมี ที่ใส่แว่นให้นะครับแว่นกันแดด สำหรับที่บังแดดของผู้ขับครับก็จะเหมือนกันฮะมีไฟนะครับ และแน่นอนสามารถเปิดออกมาได้นะครับด้านข้างก่อนนะครับและเปิดอีกชั้นหนึ่งครับมี2ชั้นให้นะครับ บังเลยทั้งด้านหน้าและด้านข้างเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงคอนโซลตรงนี้นะฮะจะมีที่จับครับ ดูแข็งแรงบึกบึนดีครับ แล้วก็จะมี Ambient Light รอบตัวตรงนี้อีกด้วยครับ ซึ่ง Ambient Light สามารถเปลี่ยนได้ถึง 64 เฉดสีเลยครับ เอาละครับเพ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่บนเจ้า Mercedes-Benz GLE 350 D E E เล็กนะ
E ด้วย
ที่เต็มก็ 4MATIC Exclusive นะครับ 4MATIC ก็คือขับเคลื่อน
โอ้
4 ล้อนั่นเองครับ
ครับ
ส่วน Exclusive ก็จะเป็นการตกแต่งแบบหรูหรา
อืม
นะฮะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องเลยปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ฮะ กดเหยียบเบรกกดนะครับ ก็จะเสียงเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมารถคันนี้เป็น Plug-in Hybrid
อ่ะฮะ
ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
นั่นน่ะกำลังสงสัย
โอ้โห ประหยัดกันไม่รู้จะประหยัดกันกี่ต่อนะฮะ
อ่า อืมอืม
เครื่องยนต์ดีเซลก็ประหยัดอยู่แล้วแต่นี่บวกกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปอีก
ครับ
ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าเป็น plug-in ด้วย
อ่าฮะ
และรุ่นนี้สามารถวิ่งได้ถึง 100 กิโล
โอ้โห
โอ้โห โดยไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดนะครับซึ่ง
ถือว่าเป็นรถ plug-in ที่วิ่งได้ไกลที่สุด
ไกลที่สุด ในปัจจุบันในประเทศไทยแล้วลืมบอกไปนี่คือการประกอบในประเทศด้วย
ในประเทศไทยนะ นะฮะ
เพราะฉะนั้นจะได้สิทธิภาษีถูกอะว่าง่ายๆนะครับ
โอ้ อ่า อ่าฮะ
อ่ะมาเริ่มกันด้านหน้านี่ก่อน จริงๆอ่ะเราจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ ถ้าไฟเต็มอันนี้พอดีไฟมันหมดละไม่ได้ชาร์จ
ครับผม
ก็จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องก็ไม่ดังเลยนะ ดูดิเงียบสนิทเลย
ครับ
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงเล็กน้อย เดี๋ยวเราลองไปขับกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
นะครับไปก่อนอื่นก็ดูความ OR ก่อน เป็นไงความ
อือหือ
OR
ดูหน้าจอก็อลังการแล้วฮะ
อลังการ ยาวตลอดตามสไตล์
อ่า
Mercedes-Benz
12.3ครับพี่
อ๋อ 12.3 นิ้ว 2 จอติดกันนะครับ เป็นแนวเรียกว่า 16:9 เป็นแนววิดีโอเลยนะ
อ่า ฮะ
ถ้าดู YouTube นี่
แบบ wide
โอ้ พอดีพอดีจอ อันนี้เราก็จะมาขับกันในซอย ทดสอบกันนิดนึง
อ่าครับ
นะครับของช่วงล่างว่าในซอยเนี่ยมันจะเป็นยังไง ความสะเทือนความนุ่มนวลนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้ซอยบ้านพี่แมนนี่เป็น reference ไม่ได้แล้ว
ทำแล้ว
<laughs> ก็ทำแล้วนะ
ลาดยางแล้ว
เออแต่ก่อนโอ้โหอ้างอิงได้เลยใครนี่นุ่มนวลขนาดไหน
นี่นะครับ นุ่มนวลนะครับ ถ้าเป็น
อ่า
ลาดยางมะตอยนี่จะนุ่มนวลเลย
ครับ
ล้อขนาดเป็น120 นิ้ว
อือหือ
นะครับ เรียกว่าเต็มที่เลยแหละ
แต่ข้างในมันใหญ่โออามาก
OR ภูมิฐานนะครับ การตกแต่งถูกใจผู้ใหญ่รถรุ่นนี้เนี่ยมันเหมาะกับใคร มาลองดูกันสิ
เออ เอ๋ดูครอบครัว
ครอบครัว
อ่ะฮะ
ที่ชอบไปต่างจังหวัดใช่ไหมหัวหิน
ครับ อืม
พัทยาเขาใหญ่ไปได้หมดอะนะหรือจะไปไกลกว่านี้ก็ได้ เพราะรวมๆแล้วเนี่ยโอ้โหเติมน้ำมันเต็มถัง
วิ่งได้เท่าไหร่ครับป๋า
วิ่งได้700กว่ากิโล
โอ้โห
นะครับบวกกับแบตเตอรี่ถ้าเติมเต็มอีก
อ่ะฮะ
วิ่งไปอีก100กิโล
โอ้โหโอ้โห
นะครับ เรียกว่า800-900กิโลเลยนะแล้วก็
คือก็เลือกได้ใช่ไหมป๋าว่าจะวิ่ง EV ล้วนหรือแบตเตอรี่ล้วนไปเลย100 กิโลก็ได้หรือจะวิ่งกันสลับก็ได้ใช่ไหม
ได้หมด
โอ้โห
ก็คือเหมือนมีพลังงานสำรองไว้ไงแต่ถ้าใครที่ชอบใช้ในเมืองก็ได้
อ่าฮะ
นะ
อืม
บ้านเราน้ำท่วมตลอดอยู่แล้ว
อ่าฮะ
รถมีขนาดสูงนะครับนี่คือเหมือน SUV อ่ะ
อืม
ไซส์เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับ PPV เลยนะ
อ่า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 
พวก Ford Everest Fortuner Mitsubishi Pajero Sport เนี่ย
อืม
ไซส์เนี่ยใกล้เคียงกันเพราะนั้นรถรุ่นนี้การใช้ในเมืองนะฮะถ้าวันหนึ่งคุณวิ่งไม่ถึง100โลโอ้สบายก็คือไม่ต้องเติมน้ำมันเลยแค่ชาร์จที่บ้านเย็น
อืม
เสียบปลั๊กชาร์จเช้าเต็มนะครับสบายสบายค่าไฟก็ไม่กี่ตังค์
ไม่เท่าไหร่
นะครับ
นะครับ
เฉลี่ยแล้วประมาณสักไม่ถึง50ตังค์
อืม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 
ต่อ 1กิโลสำหรับในยามรถติดแบบนี้เนี่ยที่เราติดอยู่เนี่ยก็ใช้ไฟน้อยนะ
อ่าฮะ
ใช้ไฟน้อยมากนะครับผมนึกว่าเอ้ยจะกินไฟผมแอมติดใช้ไฟนิดเดียว
อืม
นะครับไม่เหมือนน้ำมันเพราะน้ำมัน
นี่ นี่ก็ตัดกำลังไปแล้ว
เอาละครับตอนนี้เราก็มาดูระบบความปลอดภัยกันบ้าง
ครับพี่แมน
สำหรับรถคันนี้มีระบบความปลอดภัยเนี่ยขึ้นจอมาแล้วมีอะไรบ้างมี ESP
ครับ ก็มี SP ครับ
ก็คือระบบป้องกันการลื่นไถลใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็มีตัว Lane Keep
ใช่ครับ
นะเนี่ยเวลาขับเนี่ย เอานอกเลนปุ๊บมันก็จะเตือนเลยนะครับให้อยู่ในเลนนะครับ ทีนี้เราจะเข้าเลนเผลอเข้าเลนปุ๊บมันดีดเหมือนกันนะถ้ามีรถมาเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็มี Blind Spot
มี blind spot นะครับอยู่ที่กระจกข้างทั้งสองอันเลยเป็นสามเหลี่ยมนะครับพอรถมาเนี่ยไฟจะขึ้นแดงหน้าจอมี
Assist ครับเพิ่ม ครับ
ESR นะครับก็คือเวลาลงเขา
ครับ
นะครับก็เหมือนคล้ายๆ Hill Descent Control นะครับตัว Adaptive ไม่มี
ไม่มีครับ
Adaptive Cruise Control ไม่มีนะครับเป็นแค่ Cruise Control เฉยๆนะฮะ
ใช่ใช่อ่าฮะ
แต่มีระบบช่วยเบรกใช่ไหม
ใช่ครับเป็น Active Brake Assist ครับ
มีระบบช่วยเบรกเวลารถเข้าใกล้รถคันหน้าเกินไปนะครับก็จะมีการช่วยเบรกด้วยนะฮะส่วนทัศนวิสัยเป็นไง
นี่ อ่าอ่าฮะ ก็สไตล์รถสูงอ่ะ
สูง
SUV มันมอง
เห็น มองได้
ชัดเจน
ชัดรอบทิศการวิ่งบนทางด่วนเป็นไงนุ่มสบาย
นุ่มนวลเออ รู้สึกได้เลยครับ ดี
นุ่มสบาย
นั่งสบายอ่ะ
ลองมาลอง80 120กันนิดนึง
ครับผม
อัตราเร่งจะเป็นยังไงนับไป เครื่องดีเซลครับ120ไปแล้ว
ประมาณน่าจะประมาณ5ครับ6 4 5 6ประมาณนั้นเมื่อกี้นี้
เหลือเฟือ
เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี
2,000
ครับแต่แรงม้ามันมหาศาลเหลือเกิน
ใช่
แรงม้าตั้ง320แรงม้าอ่ะป่ะ
นี่รวมแล้ว
รวม
รวมมอเตอร์ไฟฟ้าแล้ว
มอเตอร์ อ่าครับ
แล้วก็แรงบิดนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย
โอ้โหแรงบิดนี่700นิวตันเมตร
โอ้โห
คือโอ้โห
เหลือเฟือ มันเหลือเฟือมากๆนะครับ700นิวตันเมตร
ถ้าไฟกับน้ำมันกับเครื่องยนต์เนาะทำงานพร้อมกันปุ๊บนี่หลังติดเบาะเลยนะฮะ
แต่ถ้า0 ถึง 100เท่าไหร่
0ถึง100 6.8 วินาทีเท่านั้น
6.8 วิ
น้อยเร็ว
เหลือเฟือ
8ครับ
สำหรับการใช้ ในชีวิตประจำวันนี้เหลือเฟือ
เอาไปใช้ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องแซงรถใหญ่เลยอะ
แรงและประหยัด สำหรับความเร็วสูงสุดในโหมด EV อยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห คือ
วิ่งได้ถือว่าเยอะนะ
ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
ล้วนๆ แต่ถ้าโหมดไฮบริด
อืม ครับ
นะครับก็คือมีเครื่องยนต์ดีเซลมาช่วยเนี่ย สามารถวิ่งได้ถึง 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับเฟือฮะไม่ธรรมดาเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงหลังจากที่พี่ได้ขับมาสัก
อืม ครับ
2-3 วันแล้วเนี่ยก็ถือว่าชอบนะฮะมันเป็นรถที่ขับสบายจริงๆความอำนวยความสะดวกก็มีเท่าที่จำเป็นนะครับไม่ได้แบบฟูมาก
อ่าฮะ
นะฮะเพราะว่า รถรุ่นนี้ก็เป็นรถที่ประกอบในประเทศแล้วนะฮะราคาก็เลยจะย่อมเยาลงมาเราช่วงล่างก็ถ้าเจอถนนที่สะเทือนนิดนึงนะครับมันก็จะมีการโยนตัวอย่างที่บอกแต่โดยรวมแล้วนุ่มสบายการเก็บเสียงในห้องโดยสารดีนะครับ เงียบสนิทรวมกับตัวถ้าวิ่งด้วย EV แล้วนี่ก็โอ้โหยิ่งเงียบสนิทเข้าไปใหญ่นะครับ
อืม
ซึ่งรถรุ่นนี้เขาบอกว่ามีระบบเสียงนะครับคลื่นเสียงเนี่ย ที่เวลาเราวิ่ง EV อ่ะเงียบไงคนข้างนอกจะไม่ได้ยินถูกไหม
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
เขาก็จะมีปล่อยคลื่นเสียงไปทำให้คนข้างนอกได้ยินได้
ได้ยินเสียงรถอ๋อ
นะครับ
โอเค
สำหรับราคานะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอยู่ที่ 4,699,000 บาทนะครับก็คือ 4.7 ล้าน อ่ะขออีกพันหนึ่งนะครับภาษีที่ประกอบในประเทศก็จะถูกลงไปเยอะเลยครับถ้าถามใจผมนะก็ถือว่าน่าใช้เลยทีเดียวครับเพราะมีความกว้างขวางให้ไปกันได้ทั้งครอบครัวครับสำหรับใครที่สนใจครับก็สามารถไปทดลองขับกันได้นะครับ
อืม
ที่โชว์รูม Mercedes-Benz ทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้ครับผมและพี่เอนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ